เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ ใหม่ ฮันเด พลัส
มาช่วงนี้นะคะมาดูทวิตเตอร์ของเราในวันนี้ค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมติดแฮชแท็กค้ามนุษย์กันเข้ามามีความคิดเห็นจากคุณผู้ชมเรื่องนี้เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันคุณเชิญภูจานะคะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทำไมเราถึงทำกับเขาแบบนั้นถ้าวันหนึ่งตัวเราเองโดนบ้างคงแย่มากๆต่อเนื่องนะคะเราไม่มีสิทธิ์ตีตราให้ใครเป็นอะไรเพียงเพราะเราเรียนมาสูงกว่ามีเงินเยอะกว่าฐานะทางสังคมดีกว่าหรอกนะนั่นก็เป็นหนึ่งความคิดเห็นที่ร่วมแสดงเข้ามานะคะแล้วก็เป็นผลสืบเนื่องจากการที่จับนี่แหละค่ะคนนี้มีหมายจับออกมาพลโทมนัสอดีตผู้บังคับการจังหวัดทหารบกชุมพรที่ไปมีเอี่ยวกับเรื่องของขบวนการค้ามนุษย์ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธในเรื่องนี้ด้วยนะคะว่าเป็นการใส่ร้ายถูกกลั่นแกล้งแล้วก็พร้อมที่จะออกมาสู้คดีทั้งหมดก็ต้องรอดูต่อไปว่าท้ายที่สุดเห็นบอกว่าหลักฐานทางการเงินทุกอย่างก็ออกมามัดตัว
ค่ะ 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 ค่ะ
พลโทมนัสด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เดี๋ยวรอติดตามนะคะขบวนการนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะเกาะติดหน้าจอเนชั่นทีวีของเราได้ตลอดทั้งวันรวมถึงทาง Twitter ก็สามารถคุยข่าวกันเข้ามาได้ตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะได้เวลาที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามข่าวข้นกีฬาเข้มกันแล้วเพราะว่าจะพาไปดูกันหน่อยว่าผลการแข่งขันฟุตบอลนะคะระหว่างไทยและติมอร์เลสเต้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นค่ะไทยถึงสามารถเอาชนะไปได้แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์หลังจากที่ตอนแรกเนี่ยไทยเราโชว์ฟอร์มมาเป็นอย่างดีมากเลยนะคะคุณปาล์ม
แล้วก็ประเมินไว้ก่อนหน้านี้ว่าเจอกับติมอร์หลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องมีประตูได้มากกว่านี้แต่ว่าทำไมครั้งนี้ถึงได้แค่หนึ่งประตูติดตามได้ในข่าวข้นกีฬาเข้มค่ะ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโอ้โห วันนี้มากันนะฮะเข้มข้นมากสมกับเป็นข่าวข้นกีฬาเข้มนะฮะดูจากสีเสื้อที่ใส่นะครับนี่ก็อะไรครับผม
ครับ
ชาวญี่ปุ่นครับ
อะไรฮะนี่คุณใส่มาทำไมฮะ
ผมว่าญี่ปุ่นตัวนี้นะครบรอบหนึ่งปีของการไปเล่นบอลโลกนะเชื่อไหมว่านี่เป็นยอดขายเสื้อที่สูงสุดในประเทศไทยนะอืม
ตัวนี้เหรอ
ในประเทศไทยเลยฮะ
ประเทศไทยเลย
ถามจริง
ก็ไปเช็คช็อปมาเขาบอกว่าตั้งแต่ขายมาทั้งหมดเนี่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายเยอะสุดแล้วผมก็ซื้อมาสี่ตัวเพราะว่าผมว่ามันสวย
ครบรอบหนึ่งปีที่เขาได้ไปเล่นบอลโลก
หนึ่งปี อ่าบอลโลกมิถุนายนปีที่แล้วที่เตะที่บราซิล
ใช่คราวที่แล้ว ครบรอบหนึ่งปีเสื้อตัวนี้
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
คือเสื้อตัวนี้มันมีความหมายซ่อนเยอะคนเลยแห่กันซื้อ
อืม
สีชมพูเนี่ยหมายถึงหญิงสาวที่อยู่ที่บ้านคอยกำลังใจ
เหรอ
ถ้าเกิดกล้องจับเข้ามาซูมนิ่งได้ไหมฮะ
มันเป็นลาย
ลายพระอาทิตย์ใช่ไหม
อ่าแล้วคุณคิดว่าลายนี้มันคือลายอะไรฮะ
ลายเหมือนเปล่งแสงออกมาใช่ไหมลาย
อ่
อื
ในตัวผ้า
าคุณฮะเก่งแล้วอ่าลอง
ม
เออ
ทายซิว่า
เหมือนกับพระอาทิตย์ส่องแสง
ลายนี้มีสิบเอ็ดลายน่าจะเป็นอะไร
เสียผู้เล่น
โอ้โหคุณฮะคุณเป็นคนฉลาดมาก
อ๋อสิบเอ็ดสิบเอ็ดสายเหรอ
อ่าสิบเอ็ดสาย
อ๋อมาถึงด้านหลังนี่เหรอ
อ่าตั้งแต่คบกันมาเนี่ยคุณเป็นคนที่วันนี้คุณฉลาดที่สุด
โอ้อย่าชมเลย
เออ เหมือนโง่ไงไม่รู้
นะครับ
ส่วนเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อเอเวอร์ตันนะฮะในยุคที่ได้แชมป์
ผมไม่ชอบเสื้อตัวนี้
เอฟ เอ คัพนะฮะนี่เป็นเสื้อขายดีตลอดกาล
ใช่เหรอ
ใช่ครับผม
คิดไปเองหรือเปล่า
จริงๆฮะผมคิด
เอ้แต่ปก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 สวยนะ
อ่ะบอกเลยว่ามันมายังไงตัวนี้คือเขาเขียนไว้ว่า
ก็คุณ
เอฟ เอ ครับ Final
ใช่ที่ชนะแมนยู หนึ่งศูนย์ นะฮะแล้วก็เสื้อตัวนี้ก็ฝากคุณเกียงซื้อวุ่นวายมากกว่าจะได้มาแต่เป็นเสื้อที่สวยมากแปลกมาก
อืม
อืม
ส่วนเสื้อตัวนี้คุณธีระครับผม
ผมว่าเสื้อตัวนี้คุณธีระต้องอธิบ
เสื้อเสื้อตัวนี้
ให้เล่าเองให้เขาเล่าเองกันแล้วกันฮะ
ายอธิบายนะครับ
เสื้อตัวนี้ถูกฝรั่งหลอกมา
แต่ อย่าเล่าเลยไหมฮะ
หน้าสนามแอนฟิลด์
คือวันที่ไปดูวันที่เจอราร์ดอำลาเนี่ยมันมีเสื้อขายประมาณแปดแบบ
เออ ใช่
นี่เป็นเสื้อแบบที่ขายดีที่สุดรู้สึกว่าข้างหลังจะมีลายด้วยไม่ใช่ข้างหน้าอ่า
มีลายด้วยมีลายด้วยนี่
ไหนฮะ
นะครับอ่ะซูม
ลาย
นี่
มา
อะไรฮะ
คือคือเป็นรูปที่เจอราร์ดเนี่ยเยาวชนเนี่ยคว้าแชมป์อะไรบ้างเขาทำมาแต่ผมจะเอามาแจกนะครับผมมีอยู่สี่ตัว
อ๋อ
ตัวนี้เหรอ
อืมผมมีสี่ตัว
เอ
อืม
อ
นะครับแล้วก็คนธีระก็ไปถูกฝรั่งหลอกมานะครับ
เนี่ยผมเล่าให้ฟังตัวละเจ็ดปอนด์
เจ็ดปอนด์คือ
ผมบอก
ต่อรองแล้วใช่ไหม
เอ่อ
ไม่เขาขายตัวละเจ็ดปอนด์ผมบอกสองตัวสิบปอนด์
อ่า อ่าสองตัวสิบปอนด์
เขาบอก สิบปอนด์
เออขอลดสี่เลย
ก่อนลดสี่เขาบอก
เออ
โอเคโอเค ผมให้ยี่สิบปอนด์ไป
เออ เออ
แล้วก็ทอนเหรียญมา
ครับ
เพิ่งเห็นเหรียญอังกฤษครั้งแรกเนี่ยก็ยืนนับนับนับเฮ้ยมีแค่แปดปอนด์นี่หว่า ก็เลยกลับไปใหม่ทำไมทอนแปดปอนด์
เออ เออ
บอกไม่ใช่เราตกลงกันสองตัวสิบสองปอนด์หัวงงตกลงมึงตอนไหนวะ
เขา เขา เขาเขาไปแล้วเขาไปเลย
เสร็จแล้วมันเดินไปเลย
ใครยังอยู่ใครยังอยู่
ออกข้างอยู่
ใครยังอยู่
เสร็จแล้วมันเดินไปเลย
คือคนไปดูฟุตบอลอังกฤษนี่ต้องต้องไวแล้วเพราะฝรั่งเขารู้ว่าเราไปใหม่ๆอะไรเงี้ยจ๊ะจ๊ะจ๊ะไปแล้วแบบงงคุณกนกนี่ขึ้นแท็กซี่ครั้งแรกก็แทนที่จะมองว่าเออวิวข้างทางเป็นไงปรากฏคุณกนกก็นั่ง
มัวแต่นับเหรียญ
รับเหรียญว่า
ใช่
นับเหรียญให้พอจ่าย
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
คือเมื่อเรามันมีไอ้คือเหรียญเพนนีเขาอะ เหรียญเพนนีมันมีหลายเพนนีได้ไงใช่ไหมเดี๋ยวกี่เพนนีก็ไม่รู้เราก็ต้องแบบโอ้โห
อืม
ใช่
มีหลายเหลี่ยม
โบกแท็กซี่ครั้งแรกแท็กซี่ไอ้ทีละไปนั่งหน้า มันมีที่นั่งเหรอข้างหน้า
ผมผม
ข้างหน้าไม่มีที่นั่งคือไม่มีที่นั่งข้างคนขับนะฮะ
เขาไม่ให้นั่งข้างหน้า
เขาไม่ให้นั่งเลย
เออ
เขาจะมีไอ้เป็นแบบว่าสแตนเลสรั้วกั้นเลยอ่ะไม่
ใช่
ใช่
ให้ยุ่งกันแบบต้องขออภัยแท็กซี่ที่อังกฤษด้วยนะครับ
ใช่ อ้าว วันนี้
เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เราแจกตัวนี้นะครับ
นะครับ อ่ามีลายเซ็นนะครับให้ดูนะครับ
อ่าเสื้อที่ทางด้านของสโมสรเอเวอร์ตันนะฮะโดยช้างมอบให้เรานะครับหนึ่งในสามตัวแล้วก็มีลายเซ็นของนักเตะนะครับ
ครับ
เป็นเสื้อ player ด้วย
เราก็ถามนะฮะถามถามว่าอะไรนะ
ถามว่าทีมอะไรนะครับเอ่อ
ได้ทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลเดียว
ได้ ทริปเปิลแชมป์ ใช่ก็มีเซลติกมีอินเตอร์มีแมนยูแล้วก็คำตอบข้อ D ก็คือถูกทุกข้อคำตอบคือ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
คำตอบคือถูกทุกข้อ
ถูกทุกข้อเหรอ
อืม
อ๋อเซลติกก็เคยเหรอเซลติกเคยเหรอ
เซลติกได้ปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดยุคจ็อกสตีน
ได้ได้แชมป์ยูโรเปียนเหรอ
อ๋อ
สามแชมป์เลยทีมแรกด้วย
เหรอ
เขาเก่งมาก
อ๋
ได้แชมป์ลีกของสกอตเอฟเอคัพส
ใช่
อ
กอต
ใช่
แล้วยูโรเปียนครับ
ยูโรเปียนครับ
สมัยก่อนชื่อนั้นนะ
สมัยก่อน
เราไม่รู้ไง
โอ้เซลติกเคยได้ด้วยเหรอ
ถ้าผมจำไม่ผิดเขาชนะมาดริดด้วยนะนัดชิงอ่ะ
เราไม่รู้
เหรอโอ้โห
พอปีเก้าเก้าแมนยูก็ได้พอปีสองพันสิบอินเตอร์ของมูรินโญ่ก็ได้ถ้าได้คำตอบจึงเป็นถูกทุกทีม
เออ โอ้โหนี่ยากนะ
นะครับแล้วอย่างที่
อันนี้ยากอันนี้ยากผมยังทายผิดเลย
อย่างที่บอกแล้ว
ผมก็ทายผิด
ผมยังคิดว่าเอ๊ะแมนยูหรือเปล่าแต่ก็คิดอยู่นะว่าเอ๊ะ คุ้นๆสองทีมเนี่ยคือ
อืม